บทที่ห้าสิบหก ก็ ก็ ปัญญาอึกอักพูดเสียงอ่อนอ่อยไม่กล้าสบตามารดา ก็อะไร นางปริมถามกัดขึ้นอย่างรำคาญและหมั่นไส้ลูกสาวระคนกัน จากนั้นก็หันไปพูดกับพี่สาว ที่อย่างนี้แล้วก็หลานสาวพี่ปางอึกอักอักพูดตะกุกตะกักขึ้นมาทีเดียวปกติพูดฉอดๆเสียจนต้องห้าม ปัญญานั่งก้มหน้านิ่งนึกผ่านไปถึงแสนสวงตามเคย คอยดูนะต่อไปจะไม่พูดไม่เอ่ยถึงอะไรเกี่ยวกับอีตาคุณล้านสวง คุณสีตาอีกรวมทั้งคุณนายนางงิ้วว่าที่ภรรยาด้วยพูดทีไรโดนแม่เทศนาทุกที เอาก็ว่าอะไรก็ว่าไปสิ มารดาเตือน ก็ทุกครั้งที่พบโป้งว่าที่ภรรยาของท่านอาจารย์แสนสวงก็ในตาวาวแยกเขี้ยวเข้าใส่เหมือนจะไล่กัดโป้งคอยหาเรื่องจะกัดอยู่ตลอดเวลาหากแม่ไม่เชื่อโป้งลองถามลุงจรดูก็ได้ลุงจรยังรู้เลยค่ะ คราวนี้ปัญญาอธิบายเป็นฉากๆเรื่องอะไรจะไปต่อความให้มันยาวออกไป ยังไงยังไงก็ต้องนึกถึงคุณหญิงกับคุณใหญ่ท่านบ้างพอคุณเล็กแต่งงานแล้วแม่ไม่ให้เราไปที่บ้านบุษราคำหรอกหากไม่จำเป็น โป้งคงไม่มีความจำเป็นอะไรหรอกค่ะ ก็ถ้าคุณหญิงท่านอยากพบโป้งล่ะนางปรางพูดด้วยรู้ว่าปัญญาเป็นที่โปรดปรานทั้งของคุณหญิงชื่นหทัยและพรสวงบอกว่าบอกว่าโป้งไม่สบายก็สิ้นเรื่อง จะบอกท่านอย่างนั้นได้ทุกครั้งหรือผู้เป็นป้าทวง งั้นหากจะเป็นจริงๆโป้งก็จะไปกราบท่านและเรียนท่านตรงๆว่าโป้งไม่อยากมาสร้างความเดือดร้อนให้ครอบครัวของท่านโป้งว่าท่านต้องเข้าใจข้อสำคัญคนอื่นจะไปสำคัญกว่าสะใภ้ของท่านได้ยังไง ครั้นเห็นมารดาฟังเฉยโดยไม่พูดอะไรปัญญาจึงถามเสียงแผ่ว คุณแม่เห็นด้วยกับโป้งหรือเปล่าล่ะคะหากโป้งจะเรียนกับคุณหญิงท่านอย่างนั้น ส่วนป้าเห็นด้วยเรียนเสียให้ท่านรู้ความจริงท่านจะได้ไม่สงสัยไม่คิดอะไรมาก นางปรางเห็นด้วยกับหลานสาวก่อนที่จะตอบน้องสาว ในที่สุดนางปริมก็พยักหน้าเห็นพ้องด้วย แต่ก็เตือนปัญญาในการที่จะไปเรียนคุณหญิงหรือคุณหรือว่าคุณใหญ่ ก็เป็นการดีเหมือนกันแต่โป้งจะต้องพูดจาชี้แจงกับท่านให้ดีๆ โป้งรู้ค่ะแม่โป้งจะไม่ว่าร้ายใครเพียงแต่จะให้ท่านทราบว่าโป้งรักเคารพท่านไม่ต้องการให้ท่านมีเรื่องอะไรไม่สบายใจร้อนใจเพราะโป้งเป็นต้นเหตุ ดีแล้ว พอนายอาจอาบน้ำเสร็จหลังจากกินข้าวกันเสร็จแล้วนายอาจก็ช่วยเย็บกระทงครั้งแรกปายาจะช่วยเย็บด้วยแต่ถูกพี่สาวไล่ให้ไปดูหนังสือ ป้าไม่ต้องช่วยหรอก พี่แม่ป้าลุงอาจช่วยกันสี่คนไม่เท่าไหร่ก็เสร็จป้างขึ้นไปดูหนังสือเถอะอย่าลืมนะว่าปีนี้จะต้องเอนทรานด้วย จริงของพี่เขา ป้างขึ้นไปดูหนังสือก็แล้วกัน นางปรางเห็นด้วยกับลูกสาว แล้วโป้งล่ะ ไม่ดูหนังสือหรือ ลุงช่วยอยู่แล้วทั้งคน ไม่ถึงสองยามก็เสร็จ นายอาจพูดอย่างห่วงใยเจ้าโป้งของเขา ของโป้งไม่เป็นไรหรอกค่ะ โป้งดูหมดทุกวิชาแล้ว อยู่แต่ทวนอีกนิดหน่อยตอนจะสอบเท่านั้น บอกเสียงแจ่มใส ลุงลืมไปว่าหลานสาวของลุงเก่ง นายอาจเย้าปัญญาอย่างรักใคร่ นางปรางจึงได้แกล้งขัดคอว่า นั่นสิ หลานสาวของลุงเก่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องเรียน แถมเรื่องหมัดมวยอีก ก็โป้งเป็นเด็กผู้หญิง ซ้ำหน้าตาสาสวย จะไม่สอนให้รู้จักป้องกันตัวได้ยังไง สมัยเนี้ย ไอ้พวกบ้ากามมันยิ่งเกลื่อนกลาดไปหมด เรียนกลับมาบางทีก็มืดค่ำ นางปรางหัวเราะชอบใจเสียงดัง เมื่อสามีชมปัญญาหน้าตาเฉย ว่าสาสวย ส่วนนางปริมได้แต่ยิ้ม รู้ดีว่าพี่สาวขำอะไรพี่เขย ตาลุงเอ้ย ใครๆเขาก็รู้กันแล้ว ว่าโป้งมันเป็นเด็กหน้าตาสาสวย เวลาไปพูดกับคนอื่น แกไม่ต้องยกเอาเรื่องนี้มาพูดก็ได้ เขาจะว่าแกเห่อหลานสาว เมื่อพูดความจริง ขืนใครพูดทักท้วงก็แสดงว่ามันอิจฉาหลานสาวไอ้อาจ คงต้องเจอกันหน่อย โธ่ลุง ถ้าโป้งสวย คนทั้งโลกก็ไม่มีใครขี้เหร่หรอก ปัญญาพูดขึ้นอย่างขบขัน พูดอะไรอย่างนั้นเจ้าโป้ง ของลุง วันงานของคุณหญิง มีใครสวยพอที่จะทาบกับหลานบ้าง ลุงมองเท่าไหร่ก็ไม่เห็น จัดแจงทวงขึ้นขึงขัง เฮ้อ หลานมันเป็นเด็ก มันยังรู้จักถ่อมตัว ประมาณตน ตาลุงแกน่ะ ผมสองสีแล้ว นายังไม่รู้จักทำตัวอย่างหลาน ผมสองสีแล้วนา ยังไม่รู้จักทำตัวอย่างให้หลาน รู้ไหมว่าไอ้เที่ยวไปคุยมากน่ะ คนเขาจะหมั่นไส้เอา ถึงแกจะพูดความจริงก็เถอะ นางปรางอบรม แต่แกก็ยอมรับแล้วใช่ไหมเยป้า ว่าเจ้าโป้งมันเป็นคนสวย ถามอย่างผู้มีชัย ลุงกับป้าอย่าเถียงกันเพราะโป้งเลยค่ะ เดี๋ยวกระทงจะไม่เสร็จ ปัญญาพูดอย่างขันขัน นางปริมมองลูกสาวอย่างนึกชม ด้วยรู้ว่าปัญญาไม่เคยสนใจเรื่องความสวยความงามของตนเท่าใดนัก ไม่ว่าจะได้รับคำชมจากใครก็ตาม ซึ่งทำให้หล่อนรู้สึกสบายใจว่าลูกสาวจะไม่เหลิงไปตามคำชมเหล่านั้น ซึ่งบางครั้งอาจทำให้เสียคนไปก็มี ถ้าทะนงตัวหลงตนว่าเป็นคนสวย ไม่ถึงเที่ยงคืนกระทงก็จะเสร็จเรียบร้อย นางปริมจึงบอกให้ลูกสาวขึ้นไปนอน เพราะพรุ่งนี้จะต้องไปเรียนช่วงเช้า ซึ่งปัญญาก็กระทำตาม เมื่อร่างของปัญญารับไปแล้ว นายอาจก็พูดขึ้นลอยๆว่า พูดถึงว่าที่เจ้าสาวของคุณเล็กเทียบไม่ได้ครึ่งของเจ้าโป้ง พี่อาจ ตะลุง นางปริมกับนางปรางเรียกนายอาจพร้อมกันราวกับนัดพร้อมกันนางปรางก็ชิงเล่นงานสามีก่อนที่น้องสาวจะพูดอะไรออกมา แกนี่มันปอมอจริงๆนะตะลุงเมื่อกี้พูดกันอยู่หยกๆว่าไม่ให้พูดอะไรเป็นการยกย่องหลานตัวเองเกินไป พอโป้งมันขึ้นไปนอนเท่านั้นแหละพูดขึ้นมาอีกซ้ำยังไปเปรียบเทียบกับแฟนคุณเล็กเขารู้บ้างไหมว่าถ้าใครได้ยินเข้าเขาจะคิดไปได้หลายอย่าง เห็นพี่สาวว่าพี่เขยมากแล้วนางปิมจึงไม่ได้พูดอะไรมากเสริมเพียงว่า พี่ปางเขาพูดถูกแล้วจ้ะใครได้ยินเข้าเขาอาจคิดไปได้หลายอย่างหลายแง่หลายมุม นายอาจนั่งหน้าจ่อยสารภาพเสียงเกือบเป็นกระซิบ พี่ก็พูดไปตามความเป็นจริงไม่ได้ไปยกย่องอะไรโป้งมันเกินกว่าเหตุ งั้นแกเปรียบเทียบกับคนอื่นสิเรื่องอะไรจะต้องไปเปรียบเทียบกับแฟนคุณเล็ก นางปรางว่าสามีอีกเกี่ยวกับเรื่องที่เอาปัญญาไปเปรียบเทียบกับมาลาตีนายอาจคันปากยิบยิบอยากจะพูดตามที่ใจเขาคิดแต่ก็ไม่กล้าพูดโดยเฉพาะเมื่อมีนางปริมอยู่ด้วย ดังนั้นจึงแก้ตัวไปตามเรื่อง ก็ไม่รู้จะเปรียบเทียบกับใครก็เลยเอาที่เห็นอยู่ จำใส่หัวของแกไว้ก็แล้วกันว่าที่หลังอย่าเปรียบเทียบอย่างนี้อีก เอาละเอาละฉันจะจำใส่หัวไว้ไม่รู้ว่าแกเป็นเมียหรือเป็นแม่ฉันกันแน่เย็บป้า พูดอุบอิบตอนท้ายแล้วก็ลุกเลี่ยงไป นางปรางจึงพูดไล่หลังไป แล้วแต่แกจะคิดเอาสิ พี่ปรางก็พอทีเถิดพูดแค่นี้พี่อาจก็รู้เรื่องแล้ว นางปริมห้ามพี่สาวเพราะรู้สึกสงสารพี่เขย ถ้าพูดอีกทีทีนี้จะให้อดข้าวงดจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้อดเสียให้เข็ดจะได้ไม่มีแรงพูดมาก นางปางคาดโทษสามีจนน้องสาวอดหัวเราะออกมาไม่ได้ พอได้ยินเสียงแตรรถที่ดังขึ้นทางเบื้องหลังเบาๆเหมือนเป็นการเรียกให้เธอหันไปมองปัญญาก็อยากจะยกมือขึ้นปิดหูด้วยจำได้ว่าเป็นเสียงรถของใคร รู้อย่างนี้ออกแต่เช้ามืดพร้อมป้างก็ดีจะได้ไม่ต้องเจอเจอท่านอาจารย์ล้านสวง ปัญญาบ่นอยู่ในใจด้วยรู้ดีว่าเท่าที่แสนสวงกดแตรเพื่อให้เธอหันไปก็เพื่อจะรับเธอขึ้นรถนั่นเองเพราะเขาคงจะไปมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเธอจึงแกล้งเดินแอบข้างทางไม่ยอมหันไปมองแต่รถของแสนสวงก็มาจอดข้างเธอ วันนี้ป้างไม่ไปด้วยหรือ เอากระจกรถลงชะโงกหน้าถามเสียงอ่อนโยน วันนี้ป้างออกแต่เช้าค่ะ บอกตามตรง ฉันจะไปมหาวิทยาลัยเหมือนกันขึ้นมาสิ ดิฉันคิดว่า มันเป็นยังไงถึงได้รังเกียจที่จะนั่งรถกับฉันนักราวกับว่ากลัวฉันจะเอาไปขายหรือเอาไปฆ่าไปแกง แสนสวงพูดอย่างหงุดหงิด ปัญญานิ่งคิดอะไรอยู่อึดใจหนึ่งแล้วก็พูดว่า ดิฉันไม่ได้รังเกียจแล้วก็ไม่ได้กลัวทั้งนั้นค่ะแต่เกรงใจอาจารย์ไม่อยากให้อาจารย์เดือดร้อน งั้นก็ขึ้นมาเถิดขวางทางคนอื่นเขา แสนสวงตัดบทพร้อมกับเปิดประตูรถให้ ปัญญาจึงก้าวขึ้นไปนั่งพอเธอปิดประตูรถเรียบร้อยแล้วเขาก็พารถแล่นออกไปจากบริเวณใกล้ปากซอย เมื่อกี้พูดว่าเกรงใจฉันไม่อยากให้ฉันเดือดร้อนเรื่องอะไรหรือแสนสวงทวงถาม อาจารย์คิดว่าถ้าบังเอิญคุณฮันนี่ของอาจารย์มาเห็นเข้าอาจารย์จะไม่เดือดร้อนเหรอคะ รอยยิ้มอ่อนๆระบายไปทั่วใบหน้าเยาว์งดงามเมื่อย้อนถามแสนสวงปลายตามองเห็นเข้า เห็นเข้าพอดีจึงขวางเสียยิ่งนัก เรื่องอะไรฉันจะเดือดร้อน ปัญญายิ้มจนเห็นฟันซี่เล็กขาวเป็นระเบียบก่อนที่จะตอบ เรื่องนี้อาจารย์คงจะตอบ ได้ดีกว่าดิฉันข้อสำคัญดิฉันคงจะพลอยเดือดร้อนไปด้วย ทุกอย่างฉันจะรับผิดชอบเองไม่ยอมให้เราเดือดร้อน ขอบพระคุณค่ะ เสียงเหมือนประชดประชันนี่เสียงเหมือนประชดฉันนี่คงจะอ่านข่าวบ้าๆที่ลงในหนังสือพิมพ์สิ คราวนี้หันมาถามและมองอย่างคาดคั้นเนื่องจากบังเอิญรถติดไฟแดง ฮึข่าวบ้าๆอยากให้คุณนางงิ้วมาได้ยินนัก ยออยู่ในใจส่วนปากแกล้งถามอย่างงงๆเอ๊ะข่าวบ้าๆอะไรคะ ก็ข่าวที่ฉันจะแต่งงานเป็นข่าวโคมลอยที่ฉันไม่รู้เห็นอะไรด้วย แสนสวงอธิบายให้ปัญญาล่วงรู้ด้วยน้ำเสียงหนักแน่นท่าทางจริงจังซึ่งทำให้เธอคิดว่าจะต้องเป็นความจริงเพราะมันไม่มีความจำเป็นอะไรที่เขาจะต้องมากล่าวเท็จกับเด็กอย่างเธอ เมื่อเห็นปัญญามองเขาแสนสวงจึงถามว่า เชื่อใช่ไหมว่าฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรกับข่าวนั้น เชื่อค่ะ บอกจากใจจริงเสียงอ่อนโยน ทำให้ ทำให้เห็นเขายิ้มอย่างแจ่มใส ขอบใจที่เชื่อฉันเรายังเป็นเด็กอยู่คงไม่รู้หรอกว่าการที่คนเราจะแต่งงานกับใครสักคนจะต้องใช้เวลาศึกษากันนานหน่อยเพื่อป้องกันความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มาพูดกันเรื่องอื่นดีกว่า รู้ข่าวเรื่องลุงโยธาหรือยังแสนสวงเปลี่ยนเรื่องใหม่ เรื่องอะไรคะ เรื่องที่ว่าพอโป้งกับป้างสอบเสร็จแล้วท่านอยากจะพาไปพักผ่อนชายทะเลชวนแม่ป้าแล้วก็ลุงอาจไปด้วย คุณลุงเพียงแต่พูดเปรยๆกับแม่แล้วแล้วก็พูดกับดิฉันเหมือนกันค่ะดิฉันยังบอกว่าถ้าคุณลุงผ่าตัดแล้วไปพักผ่อนก็ดีแต่คุณลุงว่าอยากไปพักผ่อนก่อนที่จะเข้าผ่าตัดค่ะตอนนี้อาการของคุณลุงดีขึ้นใช่ไหมคะ แสนสวงก้มศีรษะรับพร้อมกับบอกให้ปัญญาล่วงรู้ตามที่เขารู้มา ตอนนี้คุณลุงท่านได้กำลังใจจากโป้งกับป้าง ตลอดจนแม่ของโป้งที่ยอมรับความจริงกับท่าน ท่านจึงอยากทานยาตามที่หมอสั่งไปให้ ท่านจึงอยากทานยาตามที่หมอสั่งไปให้หมอเช็คตามกำหนด เห็นว่าไม่มีอะไรลุกลามไปกว่าเดิม ท่านจึงอยากพาโป้งกับป้าง และทุกคนในครอบครัวไปพักผ่อนก่อนจะผ่าตัด คุณลุงท่านบอกว่าอยากอยู่ใกล้ชิดกับหลานๆ ถ้าหากเกิดเป็นอะไรไป ท่านก็จะจากไปอย่างมีความสุข โป้งนอนสวดมนต์ทุกคืน ขออย่าให้ท่านเป็นอะไรร้ายแรง ผ่าตัดแล้วก็หายเป็นปกติ พูดเสียงแผ่ว เผลอเรียกตัวเองว่า โป้ง คุณแม่ฉันและทุกคนทั้งบ้านช่วยกันภาวนา รวมทั้งคุณลุงนายพลกับคุณป้าพกาด้วย เผื่อคุณลุงไปพักผ่อน ภรรยาของท่านคงไปด้วย พูดคล้ายลำพึงกับตนเอง ไม่เห็น ไม่หรอก เห็นว่าท่านจะให้ภรรยากับหลานสาวไปทัวร์ยุโรป ท่านต้องการไปอยู่กับโป้งกับป้าง ตามลำพังลุงหลาน ถ้าไม่มีลูก โป้งกับป้างก็เท่ากับลูกของท่าน ถ้าคุณหญิงภรรยาของท่านทราบเข้า ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร ครอบครัวของเราไม่อยากให้คุณลุงมีเรื่องเดือดร้อนในครอบครัวค่ะ ในเมื่อสุขภาพของท่านยิ่งไม่ค่อยดี ถึงคุณหญิงของท่านจะรู้ ท่านก็คงไม่แคร์ ในเมื่อคุณหญิงยังเอาหลานสาวมาเลี้ยงได้ และทำไมท่านจะเลี้ยงหลานของท่านบ้างไม่ได้ คุณป้าปากาบอกว่า เท่าที่ท่านยังไม่ได้บอกอะไรคุณหญิงก็เพราะท่านอยากอยู่กับครอบครัวของน้องชายท่าน โดยไม่มีคุณหญิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แสนสวงชี้แจงให้ปัญญาเข้าใจ ด้วยเกรงเธอจะเข้าใจผิด คิดว่าผู้เป็นลุงกลัวคุณหญิงจิรกาผู้เป็นภรรยา เพราะสนทนาถึงรัฐมนตรีโยธาเพลิน จึงรู้สึกว่าถึงมหาวิทยาลัยเร็ว ปัญญาจัดแจงบอกแสนสวงให้ส่งเธอหน้ามหาวิทยาลัย อาจารย์ส่งดิฉันที่เดิมก็แล้วกันค่ะ ทำไมมีอะไรหรือเปล่า ถึงไม่ยอมให้เข้าไปส่งข้างในมหาวิทยาลัย คิ้วทั้งคู่ขมวดเข้าหากัน ปัญญาอยากจะคิดว่าทั้งน้ำเสียงและแววตาที่อยู่เบื้องหลังแว่น เปลี่ยนไปจากเมื่อครู่นี้ แค่นี้ก็รบกวนอาจารย์มากแล้ว ตอบไม่ตรงคำถาม กลัวใครเห็นหรือว่ามากับฉัน ทวงเสียงคลายเยาะ ปัญญาชุนกึกขึ้นมาทันที ดังนั้นจึงเชิดหน้าตอบด้วยเสียงชัดเจน ค่ะ เผื่อใครเห็นแล้วไปบอกคุณฮันนี่ คงไม่เหมาะ ดิฉันกลัวแทนอาจารย์ค่ะ สำหรับดิฉันไม่มีใครจะต้องกลัว ขอให้จริงเถิดว่าไม่มี คราวนี้ยิ้มเล็กน้อยเมื่อพูด พร้อมกับจอดรถ เพื่อให้ปัญญาลงตามคำขอของเธอ ความจริงปัญญาอยากจะต่อปากต่อคำกับแสนสวงอีกแต่เกรงใครจะมาเห็นเข้าว่า เขามาส่งเธอโดยเฉพาะเพื่อนสนิทของเธอจึงรีบขอบคุณเขาประนมมือไหว้แล้วก็ลงจากรถ ปากบอกว่าไม่มีแต่รีบเหมือนกลัวใครจะมาเห็น แสนสวงพูดเสียงปนหัวเราะเมื่อรับไหว้ ครั้นเห็นดวงตากลมโตของปัญญาเป็นประกายวาวเขาก็หัวเราะออกมาเต็มเสียงด้วยพอจะรู้ว่าเธอคงอยากจะต่อปากต่อคำกับเขาอีกหากไม่เป็นที่หน้ามหาวิทยาลัยแล้วอย่าหวังเลยว่าจะเดินผละไปง่ายๆไม่เห็นมีอะไรน่าขำสักหน่อย อยู่ดีๆก็มาหัวเราะไม่เชื่อก็อย่าเชื่อว่าเราไม่ได้กลัวใคร เราก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่า ไม่รู้เรื่อง เราก็ไม่เชื่อเหมือนกันที่ว่าไม่รู้เรื่องข่าวที่ลงอยู่ในหนังสือพิมพ์ ปัญญาขุ่นเคืองแสนสวงแต่แสนสวงกลับรู้สึกปลอดโปร่งสบายใจหายหงุดหงิดเมื่อปัญญาบอกว่าสำหรับเธอไม่มีใครจะต้องกลัวซึ่งเขาได้แกล้งพูดทำนองว่าไม่เชื่อผล ก็คือ ซึ่งเขาก็ได้แกล้งพูดทำนองว่าไม่เชื่อผลก็คือทำให้เธอมองเขาอย่างเคืองๆแสดงว่าเธอไม่มีดังที่บอก พอรู้ว่าความรู้สึกของเขาเปลี่ยนไปเนื่องจากอะไรก็นึกขำและละอายใจตนเองปนกัน เราว่าแต่คุณแม่กับพี่ใหญ่หลงเสน่ห์ยายตาโตและนี่เราจะพลอยเป็นไปด้วยอีกคนหรือยังไง เขาถามตัวเองแล้วก็ไม่ยอมตอบนึกเสียดายที่ได้ตอบปากต่อคำกับปัญญาน้อยไป แปลกเขาชอบฟังการตอบโต้ของปัญญาโดยไม่ได้นึกขุ่นเคืองอะไรมากมายเพียงแต่บางครั้งจะนึกขวางอยากทำโทษปากเล็กๆที่ช่างเจรจาตอบโต้ไม่ยอมแพ้นั้นมากกว่า บ่ายวันนั้นเมื่อกลับบ้านพอผ่านบ้านบุษราคำปัญญาก็รีบเดินให้พ้นๆด้วยกลัวว่าจะถูกนายจรเรียกเข้าไปพบใครหรือมีใครมาดักคอยหาเรื่องอยู่ ครั้นผ่านพ้นมาไกลแล้วก็ถอนใจอย่างโล่งอกแต่ก็คิดไปถึง แต่ก็อดคิดไปถึงแสนสวงไม่ได้ว่าป่านนี้เขากลับบุษราคำหรือยังติดธุระอยู่ที่มหาวิทยาลัยหรือว่าเลยไปไหนพอคิดถึงมารตีก็เผลอทำหน้าเบ้จมูกย่นครั้นคิดขึ้นได้ว่าหากใครแลเห็นเข้าจะนึกว่าเธอสติไม่เต็มร้อยก็รีบปรับให้เป็นปกติ พอไขกุญแจรั้วเปิดประตูก้าวขึ้นไปบนบ้านก็พบมารดากับป้ากำลังนั่งสนทนากันอยู่ สวัสดีค่ะแม่ป้า ทรุดตัวลงนั่งเบื้องหน้ามารดากับผู้เป็นป้าพร้อมกับยกมือไหว้ กลับมาเร็วนี่ รถไม่ติดกระมัง นางปรางถาม วันนี้ชั่วโมงสุดท้ายอาจารย์ปล่อยเร็วค่ะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า อาบน้ำอาบท่าเสีย เดี๋ยวแม่จะให้ไปพบคุณหญิงท่าน นางปริมบอก อ้าว ทำไมล่ะคะ ถามอย่างไม่อยากไป คุณลุงฝากของคุณหญิงผกาแก้ว คุณลุงฝากของคุณหญิงผกาแก้ว มาให้โป้งกับป้าง คุณใหญ่ก็เลยโทรมาบอกให้โป้งไปรับ แม่ไม่น่าบอกว่าโป้งอาจกลับ แม่น่าจะบอกว่าโป้งอาจกลับเย็น เดี๋ยวพอป้างกลับมาก็ให้ป้างไปรับแทน แม่พูดเหมือนกันว่าถ้าโป้งกลับช้าแม่จะให้ป้างเข้าไปรับ แต่คุณใหญ่บอกว่าไม่เป็นไรให้โป้งไปเถิด ถ้ามืดค่ำเกินไปก็ให้ไปกับป้างสองคน คุณหญิงท่านอยากพบโป้งด้วย ดูเหมือนคุณใหญ่ท่านจะรู้ว่าทำไมโป้งไม่อยากไปที่บุษราคัม เลยบอกมาว่าไม่ต้องไปกลัวอะไร ยังไม่มีใครมาใหญ่ในบุษราคัมเท่าคุณหญิงท่าน ไอ้ที่เป็นข่าวน่ะ ยังไม่มีใครรู้เห็นด้วย นางปรางเสริมก่อนที่หลานสาวจะพูดอะไร ปัญญาจึงนึกถึงแสนสวงทันที ที่คุณแสนสวงพูดเป็นความจริง จบบทที่ห้าสิบหก